สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะค่ะ
มาถึงเฮือนสังคม
มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบ
คนนี้งาน บ้านบ้านบ้านเฮานี่บ่
สามสิบ
ครับงานแจกเขา
มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพอดีเนาะค่ะ
อยู่เฮ็ดงานกับอันแจกมันติดกัน
ก็จะได้มา
ผมไม่ได้หยุดไปพุ่นเด้
ติดตามพอสังคมอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ มื้อนี้ก็มามาหอดบ้านเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จังว่าเศร้ามาอยู่บ้านย่างไปโอ้เป็นเงาเงา
บ่มีสร้างเหงาเลย
เยี่ยมสร้างบ่อยู่ว่าสอกว่าเป็นเงาเงาเออมื้อนี้ออกมาก็เลยส่วน
ค่ะ
อ๋อ
ดอลลาร์ส่วนแม่หมูไปสนอกแวบไป
เลขย่ำบ่
แวบไปหาพอสร้างกัน
ครับ
มาเบิ่งมาชมน้ำกัน
เออ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มา มาพี่จังบ่บ่แดด
อ่ามาครับพี่ดอลลาร์จังบ่ฮ้อน
ครับผม
อ่าครับ
ทางนั้นมันแดดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ตามคนบ้านเลยเนาะ
จ้า
อ่า
ตามบ้านเงี้ยเลย
ไปทางพ่อ
FC ฝากถามมาเป็นยังไงตาเศร้าเจ็บหรือบ่
ครับใครน่ะไปเคลียร์ออกมือ
อืมไปเคลียร์ออก
โอ
ก่อนๆครับ
เออ้
อืม
เพิ่นก็ว่าอยู่คุณน่ะ คุณพ่อทีมงานสร้างเพิ่นก็
ขี่เล็กเข้าตา
ครับ
เพิ่งมา
ค่ะ จ้า
เอาไปไปไปเฮ็ดงานอ๋อเฮ็ดงาน
ครับ หมองเฮ็ดงานกับหมองอันนี้มันติดกันนะ
อืม
โอ้ค่ะ
ก็เลยหยุดหยุดจะพูดละ
อืม
อ๋อครับผม
อืม
แต่ว่าที่เปิดวันที่หนึ่งมาท่าน
โอ
อืม
ครับพอดีครับวันที่หนึ่ง
้ วันที่หนึ่งในไปพุ่นเนาะ
ครับอยู่หน้างานเลยเหรอวันที่หนึ่ง
ไปเบิ่งหน้างานเฮียนหลังใหม่
อืม
อ่า
เออบ่ขาด งานบ่ขาด
อยู่ซอยใดพ่อซอยใด
ตรงตรงเลยสี่แยกนี่ตรงเลย
อ๋อครับผม
อืม
จำได้ตัว
ครับจำได้
อืม
พอดอลลาร์ไปดูอยู่
อยู่ครับผม ครับผมครับ
มองแถวแถวไปเอานางร้านนี่แหละ
อ๋อครับผม
อืม อืม
เคยไปมาแล้วสอง
ค่ะ
อ่า
สามรอบแล้วนะครับซอยนั้น
อ่า
อืม
อ๋อ
สี่แยกนี่ก็ตรงเลี้ยวบ่ต้องเลี้ยวไส
ครับ
เป็นจังไดใกล้มือเลยเด้
ครับ
อืม
อยู่ครับเลขอยู่แล้ว
เลขอยู่แล้ว
ครับผม
อ
อื
ื
ม
ม
เพราะว่าบ่ฝันบ่หยังมิดชีรีเลยนิ่ง
อืม นิ่งแล้วแม่นบ่
ครับอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ผมว่าปัง
ว่าปัง
ครับผม
อืม
หมู่บ้านเห็นซุ่มแซวอยู่ได้หมู่บ้าน งานมีงานหยัง
บ่
เมื่อวานบ่เอาไอ้
อุ้ยไปงาน อันนั้น
ไอ้คุณแม่เจ๊แดงเพิ่นไอ้กับประหัต
เลี้ยงปู
ว่า
เพิ่นเลี้ยงปู
อ๋อ
เออคุณแม่เพิ่นก็เลยว่ามาเด้อมาเด้อทีมงานเฮามาเด้อเพิ่นว่ามากินเนี่ย
ครับ
หัวหมูเออหัวหมูกับไก่เออนั่นล่ะก็นั่ง
ครับ
<laughs> ซุ่มแซวกัน
ครับกับตัวเดียวกันแหละครับ กับตัวคุณแม่จัด
อืม อืม
นิ่งแล้วครับ ผมว่านิ่งเลยแน่นอน
เอา เจ๊แดงเพิ่นก็ย้ำคักเด้เพิ่นว่าตัวเพิ่นมักกะสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าเพิ่นก็ย้ำให้
ครับ
FC เลยว่านอนดอลลาร์
แม่นครับ
ครับ
อืม
ผมย่ำเลย
นิ่งเพราะว่าอันนี้มีหลักฐานผมก็เก็บมานำ
ครับ อืม อ่า ยัง
โอ้
นะ
อยู่นี่
เอามานำตัวนี้
ครับเอามานำบ่ได้บ่เอามาบ่ได้เพราะว่าตีเอาไปขึ้นป้ายพุ่น
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
ขึ้นในบ้านแล้วอันอันหนึ่ง
เอา ครับอืม
ค่ะ
ตัวนี้บ่ตัวว่าเบาเท่ามาก
แม่นครับ
ก็แต่ผมไม่ว่านิ่งแล้วอยู่แล้วเลขนี่
อืม
ครับ
มิด
อืม
อืม
ผมบ่ฝันบ่เคลื่อนบ่ขยับ
ดอลลาร์เพิ่นมักติดแป๊ดพี่น้อง
ครับ
ติดแปดกันนี่แล้ว
ผมมักติดแปด
ติดแปด
เออ
ครับ
กันนี่แล้ว
เออ
ผมมาเสียวหนึ่งใส่ความได้พอหนึ่งหาแปดหรือแปดหาหนึ่งหาหนึ่งแปดนี่แหละ
อ่า อืม
หนึ่งใส่หลักร้อยอืม
อืม
บ่
ครับ
อืม
ครับนี่แหละผมมักต้นหาแปดนี่แหละ
เอาท่านผู้ชม
ครับผม
แต่พอสร้างกับตัวเก่าล่ะครับ
อืม
ตัวนักพอสร้างน่ะ
สี่แปดเลย
ค่ะ
ครับบ้านเลขที่เบ้าเท่าล่ะ
อืม เพราะว่าที่ว่าฝัน
รถห้องห้อง
ครับ
ตั้งแต่ตอนงวดที่ว่าได้ไปนั่งคำนวณไปเขียนในในกลางบ้านเล่น
รถปีกเอาคันนี้มันห้อง
ค่ะ
บ่
ครับผม
อ่าแปดแปดห้า
อืม
อันนี้ก็พ่อ
อืม
รถคันอยู่เงี้ยมันห้อง
อ่า
โอ้ค่ะ
บอกพ่อ
อ่า
เลขห้ายังพ่อ
แปดห้า
ทะเบียนแปดห้า
อ
โอ
โอ้
ืม
ทะเบี้ยนแปดห้า
ครับ
ค่ะ
ครับตรงกับของพ่อคมตัวนี่
อืม เออ
เพราะว่าคิดว่าสิซื้อว่าเจ้าหนึ่งใส่คือกัน
มัน ครับ
ฝันว่าปิงจับปิงจับปิงสองตัวดึงออกตัวหนึ่งยักตัวหนึ่งแหม่
อืม
อ
โอ
แล้วว่าสิหนึ่งแปดื
ื
อ
ม
ห้าบ่
ืม
แม่เรียกว่าเสี่ยวหนึ่งไส้บ่ครับอ๋อตรงกับเลข
ว่าเจ้าดึงใส่คือกัน
หนึ่งหนึ่งแปดห้า
ดอลลาร์เลยว่ะเนี่ย
ยินเลยออกมาเลยได้ยิน
โอ
มีรุ่นมี
้
เบา
รุ่น
กันมันแปดห้าห้าแปดก็อยู่ในนี่แล้วนี่
จ้ะ
แต่จังบ้านแล้ว
อยู่แล้วคือสังคมบาเนี่ย
ครับ
ครับ อยู่อยู่
เป็นตัวเน้นไฮเล่พร้อมค่ะ
ครับ ออกตัวนี้ก็ได้เด้อท่านผู้ชมนี่อยู่ในนี่
ว่าเสี่ยวหนึ่งใส่ว่าสิซื้อซื้อได้บ่เขาสิขายบ่ซั่นนะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เนาะสั่งเนาะ
ครับผม
อยู่สั่งมั่งแล้ว
อยู่ครับผมว่าอยู่
เพราะว่าบ่ได้ฝันหยังอีก
บ่ได้ฝันหยังอีกครับ
อืม อืม
แต่ FC จัดได้จัดได้เลยครับ
อืม
อืมเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่ก่อนบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยครับ
ครับ
ของสังคมนี่ถือว่าลงตัวใดละกะคือยึดตัวนั้นเลย
ครับผม
ตลอดแต่ว่า
มีแต่สิเน้นย้ำเพิ่มเท่านั้น
นี่จะเน้นย้ำ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอันมีเลขเพิ่มแค่เลขไอ้มือที่ฝันมาได้เปลี่ยนเขาปลูกมาสั่ง
ครับ
ที่ว่าเห็นเก้าสาม
เห็นเก้าสามร้อยอยู่ในกระดาษนาเรา
อยู่ในกระดาษอืม
ครับ
อ๋อครับผม
กับเลขทะเบียนรถไอ้
ครับ ทะเบียนรถแกแปดสาม
แกเขาแปดสามอืม
ครับ
อ๋อ
เท่านั้น
เพราะว่า FC ถามมาดิ
อืม FC ถาม
ปกติผมก็ว่าว่าว่าอยากบอกว่ามันหลายตัว
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืมปล่อยไปหลายตัวผัดสับสน FC
อืม
แต่ผมบ่สับสนแล้วผม อืม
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 อืมไปมื้อนั้นไปกินอหยังอะไอ้มื้อบวงสรวงอ่ะ
อืม
อืมพฤหัสไก่คุ้มเขียนลงให้อีก
ครับ
อืม
ครับ
เออ
เออ
ตัวกันแน่ๆว่าท่าน
อ่า
ตัวกันก็มีสี่หนึ่งก็หาหนึ่งนั่นดอก
อืม
อ๋อ
เออ
เป็นชุด
ค่ะ
ครับ
ล่อง
ครับชุดร่องตัว
ครับ
อ่าชุดล่องสี่หนึ่งกับหาหนึ่งกับตรงกับเลขวิ่งสี่กับหาอยู่แล้วนะสัง
กัน ครับ ครับผม
อืม
เป็นปิดตัวกันของชุดตัวนี้แหละครับ
กับ
อ๋อ ปกติของคุณพ่อมีตัวกันหนึ่งพร้อมตัวนี้
อืม อืม
ค่ะ
สี่หนึ่งกับหาหนึ่งตัวนี้
อืม
ครับ
ครับผม
ของ
แมน
ของผมมีตัวกันสุงวด
เออ
แต่ว่าผมบ่ลง
เลข ตัว
มาลง
ค่ะ
ดอลลาร์มากเลย
อืม
อ่า
หนึ่งอะ
อืม
แล้วมักหนึ่งยังบัดพี่ดอลละ
ครับมากแปดหนึ่งนี่ละ
หนึ่ง
อ๋อ
จังหวะเก่าหนึ่งหาแปด
ค่ะ
หาแปดหนึ่งนี่ละ
เออ
ค่ะ
เอ้า
อยู่ใน
ตัว
เอา
นี่ล่ะ
ใหญ่หน่อยเลยคือต้องวันใหญ่
ค่ะ
เพิ่นมีงานจะจะได้หยุดจากมือละสร้างฮอดวันที่หนึ่งพุ่นติครับ
หน่อย
ครับวันที่หนึ่งเข้าหน้างานเลย
โอ
อื้ ม
ครับ
แต่แก
งานแล้วมือนี่สิแล้วก็สิเก็บ
อืม
ครับ
สิ่งเก็บของ
โอ้
มันอยู่ใกล้กันโพด
มันเป็นงานแก่เขาแม่นบ่ครับอยู่ติดกันเลย
ครับ
ติดกันเลย
ครับ
เอาใครเจ้ามีหยังงานล่ะพ่อ
มือแรงหมอลำ
มือแรงมาลำมาล
หมอหมอลำ
หมด
อืม
หมอลำสิ่งดีตรง
ซิ่งวะโอ
ำวงดนต้รี
อืมพอจอยบ่มาบ่พอจอย
อยู่งานงานพุ่น
อยู่บุญครับ
พอจอยเฮ็ดงานบ่
ประธานอยู่บุญครับ ประธาน
เออ
ประธานไงดอกอันนั้น
ค่ะ
เออ
อ่า
นะครับผม
วันที่หนึ่งออกปุ๊บก็คือปล่อยปั๊บคือเก่าเลยแม่นบ่พ่อ
อืม
ครับปล่อยเลย
อืม
โอ้ค่ะ
อืม
เอาลังมาให้น้ำนะ
จ้ะ
ถ้ามาหา
อืม ครับ
จ้ะเอาลังไม่ปล่อยเลย
เดี๋ยวให้คุณพ่อ
อ่า
ค่ะ
ป้อนหาวันวันที่หนึ่ง
อ่า
อืม
ถ้าคุณก็จะป้อนก่อนจังสิมา
อืม
อ่าครับ
อืม อยู่แล้วนะครับ พอสังคมเพิ่นว่าพี่น้องครับ
ครับ
จะย้ำตัวเลข ถือว่า
อยู่
ในชุดนี้แหละเนาะว่า
ครับ
อืม นี่ครับ
บ่ขยับไปไสอยู่นี่
อืม
ค่ะ
วิ่งสี่กับห้าสี่เก้าสี่สี่เก้าห้าเก้าสี่แปดห้าแปดพี่น้องสี่คูชุดร่องของพอสร้างก็คือหนึ่งสี่หนึ่งหาพอหรือสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหาหนึ่ง
ครับก็กลับตัวก็คือเก่าแล้วครับ
นะครับ ที่เก่า
ครับ
ครับชุดร่องแต่เอาชุดร่องพอคนบริลงให้ดอกครับผม
บ่ลงครับ
อืม
สับสน
ชุดร่องก็คือหาหนึ่งไอซีหนึ่งหาหนึ่งไอเลขฝันที่แรกอะที่มันเห็นกะสามเก้าครับ เขียนอยู่ใส่กระดาษหนาเล่าอันนี้เลขฝันเก้าสาม
เก้าสามครับเก้าสาม ครับ
เก้าสามกับทะเบียนรถแปดสาม
ครับผม
ทะเบียนรถแกเข่าขนเข่าท่านผู้ชม อันนั้นเลขก็ตรงกัน เลขรถเพิ่นห้อง ทะเบียนแปดห้า <laughs> มันบ่พอ เป็นว่าทะเบียนรถยูซีกับห้องพี่น้องรถนะครับท่านผู้ชม
บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคบ่เนาะ
อืม
เพราะว่าเอาลงซ้อมไปเขาเฮ็ดใส่ตัวหางัดดาบมัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขา
อ
อื
เพราะว่ามัน
ืม
ม
มันอยู่ซื้อมันก็ดังกันมาเขาแล่นออกมาทายว่าท่านมัน
เอาสอง มือนี้กับมืออื่นก็บ่ได้ไปไสเลยดิครับ
จ้ะ
ว่ากับผมหยุดมาได้สี่มื้อนี่ครับ
สี่มือแล้ว
สี่มื้อนับไว้นี่สี่มื้อหยุดพอดีได้พักเนี่ย
อืม อืม ได้พักแม่นอยู่ครับได้พักนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่า
ถือเป็นการพักผ่อนเนาะ
ตาเพิ่น พอเพิ่นก็ไปหาหมอแหละครับ FC เพิ่นมาไข้แน่แล้วนะครับเนาะไข้แน่แล้ว
ครับใช่เหรอครับ
FC ก็เป็นห่วง อืมนะครับขอบคุณมันก็ว่าขอบคุณ FC นะครับ ตาก็ดีขึ้นแล้ว
ครับ
อืมนะครับผม
อืม
ผมก็โทรสั่ง
อืม
FC ผมไอ้
อืม
ที่เพิ่นได้เบอร์ผมไปผมสั่งจัดหนักเลยได้คูณ
อืม
อ
อืืม
ม 4959 นี่บ่ค่ะ
อืม
ครับ
จัดหนักเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ
สั่งจัดหนัก
เพราะว่า
นะครับ
ผมให้เบอร์เป็นบางคนนะ F
อืม
เบอร์ FC นะ
ค่ะ
เพราะหาโตอย่างเดียว
ครับ
อ่า
มักตัวเดียวซื้อตัวเดียวรับสร้างใจ
ครับก็มี FC ถามมาหลายนะครับ พอช่างเพิ่นมากะให้บ่ได้เด้อครับเพิ่นเพิ่น
ครับ
บ่สะดวกรับสายเนาะพี่น้องเข้าใจกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับเพิ่นทำงานนำ
อืม
เพิ่นว่าถ้าเบิ่งนำแอดมินแต่ละช่องนี่ล่ะ
ครับ
เนาะครับถ้าอยากได้ตัวเลขเพราะว่าแอดมินแต่ละช่องก็จะลงให้เนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าทุสุคนโทรมาเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะครับเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน
อืม
อืม
ครับอ๋อสรุปตามนี้
เอา
งานกะคิวเต็มบอก
นะครับเนาะ
คิวเต็มอ่า
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
พ่อเพิ่นว่าไอ้ถามมาหลายแล้วคนโอ้ย
เออ
อยากได้พ่อช่างไปเฮ็ดงาน
อยากไกอยากได้พอทีมงานพอสร้างไปเด้ว่าสั่นอยากจ้าง
ค่ะ
ทางทางใจเห็นมื้อเช้านี่พ่อว่าน้องแค่มีอีกเด้อสั่นงานขึ้นมาอีกแล้ว
ไป อ่า อยากจ้างไปเด้
อ๋อค่ะ
FC บ่พอสังคม
ครับ คิวเต็มครับ
อืม นี่แต่อยากได้อยากได้สร้างไปเพิ่นว่ามันไกลเนาะพี่น้องแต่ว่าคิวเพิ่นไกลยาวพี่น้อง
ค่ะ แคปหน้าต่อตามนี้เนาะค่ะแนวทางของพ่อช่างคมเนาะค่ะ พอสั่งเพิ่นก็ยังเน้นอยู่ที่โตเก่าเนาะค่ะ วิ่ง4กับ5จับคู่ให้ก็มี4 9 5 9 4 8 5 8เนาะค่ะ พอสั่งเพิ่นก็ยังเน้นโตเก่าโตเดิมบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก็มีชุดรองไว้ให้นํก็คือ5141เนาะค่ะพอสั่งแล้วก็เลขฝันว่าเห็นอยู่หน้าเล้าเนาะค่ะ
ครับ
กับเลขรถของลูกพอสั่งจอยเนาะค่ะ ก็คือ เก้าสามแปดสามเนาะค่ะเพราะแต่ว่าพอเพิ่นบ่ลงให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ย่านพอย่าน FC สับสนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอบคุณพ่อสร้างเนาะค่ะ
ครับ
ที่ให้ตัวเลขหน้าทางเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ